นี่คือภาพที่ผู้ช่วยทูตทหาร 23 ประเทศให้ความสนใจ และยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพ ในระหว่างฟังบรรยายสรุปสถานการณ์สู้รบชายแดนไทยกัมพูชา ภายในมณฑลทหารบกที่ 22 ค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งไทยยืนยันว่าระเบิด PMN-2 มีทหารไทยเหยียบกับระเบิดบริเวณช่องบก จนขาพิการถึง 2 คนและระเบิดชนิดนี้ถูกวางโดยรอบปราสาทตาควายในปัจจุบัน ซึ่งถือเป็นการละเมิดสนธิสัญญาออตตาวา นอกจากนี้ยังได้ชี้แจงเรื่องของ fake news ที่สื่อมวลชนกัมพูชาพยายามโจมตีกองทัพอากาศไทยว่าใช้สารเคมีในระหว่างการรบ และทิ้งลูกระเบิด MK84 ขนาด 2,000 ปอนด์ทั้งที่เป็นระเบิดเก่า และอยู่ใต้ดินก็ถูกขุดขึ้นมาใส่ร้าย ก่อนจบบรรยายสรุปไทยได้ย้ำค่ะว่าทหารกัมพูชาเป็นฝ่ายยิงก่อน โดยมีเป้าหมายเป็นพลเรือนทำให้มีชาวบ้านเสียชีวิตเป็นจำนวนมากและรถบรรทุกจรวดหลายลำกล้องก็ยังหลบซ่อนอยู่ในชุมชน เพื่อป้องกันการโจมตีจากฝั่งไทย ซึ่งที่ผ่านมากองทัพภาคที่ 2 ได้ใช้อาวุธและตอบโต้ในสัดส่วนที่เหมาะสมตามสถานการณ์ค่ะ